สวัสดีครับพบกับ Witty P. Chanel D แล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของ Xcamera S500 นะครับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ผมได้รีวิวเจ้าตัวนี้ไป คลิป 2 คลิปแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้น แล้วก็ตอนนี้เข้ามาใช้ในส่วนของโหมด car นะครับ ก็คือโหมด กล้องติดรถยนต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูการทำงานเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเลือกในส่วนของโหมด กล้องติดรถยนต์นะครับ มันจะเปิดอัตโนมัติกรณีที่เราเสียบสายแบตทิ้งไว้นะครับ สายแบตผมเสียบคาไว้เลยนะครับ ก็มันจะเปิดทำงานทันทีนะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมดบันทึกนะครับ โหมดบันทึก แล้วก็ถ้าเราปิดดับเครื่องนะครับ ดับสวิตช์รถเนี่ย นี่นะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวกล้องก็จะปิด อัตโนมัติเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นคุณสมบัติในส่วนของนี่นะครับ กล้องปิดแล้วนะครับ คุณสมบัติของ โหมด ฟังก์ชันการใช้งานแบบกล้องติดรถยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูภาพกันนะครับ
ค่ะ นาฬิกา มันต้องเป็นร้อยกว่าเพชรพันกว่าเพชร มันผมไม่ชอบกว่าไม่ชอบ แม่คะ ขอลองมาดูข้างหลัง
สำหรับเจ้า Xcamera ครับ S500 Wifi ในส่วนของ Car Mode นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดู ฟังก์ชันในตัวเครื่องแล้วกันนะครับ ในส่วนของการกดฟังก์ชันตามที่ได้รีวิวไปครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ ก็กดที่ ตัวโหมดนะครับ กด1ครั้งเปลี่ยน1โหมดนะครับ อันนี้คือภาพที่ได้จากหน้า จอหน้าที่ติดตั้งบนรถนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกัน ไม่ใช่ ภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอนนี้ ผมถ่ายที่ 720 นะครับ 720 พิกเซลนะครับ ตัวนี้แต่ว่าไฟล์เป็น MOV นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการเปิดใช้งานฟังก์ชันนะครับ นี่นะครับ ก็เวลาที่ใช้งานเจ้า Xcamera S500 Wifi เนี่ย เราก็ไปที่ นี่นะครับ ระบบกล้องติดรถยนต์นะครับ ระบบกล้องติดรถยนต์ เราก็เปิดมานะครับ เปิดมาแล้วก็ ในส่วนของการบันทึกเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งบันทึกเมื่อเปิดนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นกรณีที่เราเปิดเครื่องปกติ ซึ่งมันเวลาโหมดรถยนต์เนี่ย หลังจากที่ เลือก ตัวโหมดระบบกล้องติดรถยนต์เนี่ยมันจะตั้งค่าเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะทำงานในการบันทึกแบบวนลูป 3 นาทีนะครับ แล้วก็ จะบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ พอเราสตาร์ทรถปั๊บ สายชาร์จที่เราเสียบไว้นะครับ มันก็จะทำให้กล้องทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ และเมื่อเรา ดับเครื่องยนต์นะครับ มันก็จะหยุดการทำงานในอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสามารถใช้ทดแทนในส่วนของตัว กล้อง ที่เป็นกล้องสำหรับ กล้องติดรถยนต์ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างสะดวก เพราะว่าหลังจากที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในการบันทึกอื่นๆได้นะครับ อาจจะเป็น บันทึก Vlog หรือว่าใส่เคสกันน้ำก็สามารถลุยได้เลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ ซึ่ง ลองดูรีวิวก่อนหน้าของผมนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ ตามที่โชว์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็ใครที่มีเจ้า Xcamera S500 Wifi หรือว่ามองหากล้องติดรถยนต์ดีๆสักตัวนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้ได้เพราะว่าความละเอียดถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งเลนส์มุมกว้างได้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็600กว่าบาทนะ600-700 บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงครับ ใช้ได้มากมายหลายประโยชน์นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับค่าเงินนะครับ อ๋อผมจะให้ดูตัว memory นิดนึงนะครับว่าผมใช้ memory แบบ นี่นะครับ ไม่ใช่ตัว Pro นะครับ เป็น Ultra เฉยๆนะครับ ในการบันทึก 16 จิกแค่นั้นนะครับ แต่ว่าบันทึกได้ประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ ขอจบการรีวิวในส่วนของ Xcamera S500 Wifi ในส่วนของการใช้งานแบบระบบการ ติดตั้งแบบกล้องติดรถยนต์นะครับ ให้ท่านเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่สำหรับรีวิวหน้านะครับ สวัสดีครับ